สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ โครงการกลับบ้านเรารักรออยู่เป็นโครงการหนึ่งที่สถานีตำรวจภูธรบันนังสตาได้ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิผลโดยช่วยเหลือให้ผู้ที่เคยหลงผิดและเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงที่กลับมารายงานตัวสามารถกลับมาอยู่กับครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ที่มาที่ไปของเราก็คือหนึ่งหลังจากเราทำโครงการตำรวจวัดมัสยิดร่วมคิดร่วมสร้างทางสันติ แล้วเราใช้มัสยิดเป็นเป้าหมาย เข้าไปหาข้อมูล ก็ปรากฏว่าหลังจากเราละหมาดวันศุกร์เสร็จเราก็ได้รับทราบ ปัญหาจากพี่น้องมุสลิมว่าลูกหลานเขา ถูกออกหมายจับโดยไม่เป็นธรรมบ้างละเที่ยวหลบหนีอยู่บ้างละ ทำไงจะให้ลูกหลานได้กลับมาบ้าน ก็เลยคิดเป็นโครงการกลับบ้านเรารักเราอยู่ขึ้นมา ก็โดยให้ ตุ้ยหม่ำโดยให้ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.นายกอบต.โครงการนี้เนี่ย ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจะรู้จักชื่อผู้ที่มีหมายทุกคน และทีนี้เราใช้การเข้าถึงโดยการบอกว่า ลูกหลานใครก็ให้คนนั้นพาเข้ามา แต่ว่าในผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุรุนแรงที่มีหมายปวิ ซึ่งเดินทางเข้ามาแสดงตัวต่อสามฝ่ายเนี่ย ในส่วนของโรงพักเนี่ยเราได้นำเอานโยบายของแม่ทัพภาค 4กับผู้บัญชาการตำรวจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่ง ระบุว่า ถ้าผู้ต้องหาที่มีหมายปวินะครับก่อการร้ายเกี่ยวคดีความมั่นคงต่างๆเนี่ยเดินทางเข้ามาแสดงตัว ก็ให้ ผู้กำกับหัวหน้าสถานีเนี่ย อนุญาตให้ประกันตัวไปในวงเงินไม่เกิน 20,000 บาท นี่ถามว่าเขาเชื่อไหม แรกๆเขาคงยังไม่เชื่อ แต่วิธีการทำงานเกี่ยวกับโครงการกลับบ้านเรารักรออยู่เนี่ย เราจะใช้สักขีพยาน เราจะใช้สามฝ่ายเข้ามา และมีสักขีพยาน ก็บอกครับบอกว่าคือการเดินทางเข้ามาแสดงตัวเนี่ยเขากลัวเรื่องเขาไม่ได้ประกันมากกว่า ส่วนในเรื่องความผิดที่เขาถูกกล่าวหานะครับความผิดที่เขาถูกกล่าวหาเขาไม่เคยขอร้องให้เราช่วยเขา คือเขาขอต่อสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรมขอมีทนายขอขึ้นศาล นะครับขอผ่านเขาบอกเราว่าเขาพอใจในโครงการแต่เขาบอกว่าเขาจะไม่รบกวนหรือขอร้องให้เราช่วยในเรื่องคดี เพราะนั่นไม่ใช่เงื่อนไขที่เรามากำหนดไว้ในโครงการ โครงการหนึ่งคุณหนีไปไหนคุณอยู่ที่ไหนคุณหลบอยู่ที่ไหนกลับมาเถอะ มาต่อสู้กระบวนการ ตามกฎหมายเลย คุณมีทนายความมุสลิมช่วยเหลือคุณ นะครับแล้วก็มีหลักทรัพย์ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัด โดยคณะกรรมการ3ฝ่ายเนี่ยขอไปให้มาช่วยเหลือคุณ และคุณกลับมาเถอะคุณจะได้มาอยู่กับญาติคุณจะได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้มาอยู่กับครอบครัว ก็ จากความเข้าใจอันนี้ก็เขาเข้ามา ไม่ว่าคดีจะหนักขนาดไหนเขาก็ยินดีที่จะต่อสู้คดีตามกระบวนการ ยุติธรรมเพราะในความรู้สึกเขาคิดว่าเขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
จากผลการดำเนินโครงการกลับบ้านเรารักรออยู่ได้ทำให้ทุกวันนี้ชาวบ้านต่างมีความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐและลดความหวาดระแวงที่มีให้กันมาตั้งแต่ครั้งก่อนเพื่อมาร่วมกันพัฒนาและนำพามาซึ่งความสุขนั่นเองครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกคนเป็นสุขใจ เกิด
ไม่ว่าอ้ำจะเปลี่ยนไปใช้อะไร ปัญหาผมแตกปลายก็ไม่เคยหาย
ซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียให้คุณค่าบำรุงล้ำลึกช่วยลดปัญหาผมแตกปลาย
แล้วคุณจะหลงรักผมจะหลดปลายถึง1 เซนสุดท้ายเหมือนอ้ำ
ซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้ง
แทนที่จะใช้สูตรธรรมดาเยอะแยะ
ใช้คอมฟอร์ตอัลตร้าน้ำเดียวแค่ซองเดียวก็พอคอมฟอร์ตอัลตร้าน้ำเดียวช่วยประหยัดแรงประหยัดเวลาได้มากกว่าครึ่ง น้ำเดียวฟองหายเกลี้ยง ประหยัดแรงประหยัดเวลาได้มากกว่าครึ่งแค่4 บาท
เคยใช้โดฟแล้วหยุดไป
ผมเนี่ยเยินมาก
โดฟบอกว่าใช้ Intense Repair ครั้งเดียวผมจะดูดีขึ้นสองข้างเนี่ยสระด้วยแชมพูเดียวกันแต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยบำรุงด้วยโดฟ เนี่ยข้างโดฟให้ความชุ่มชื่นผมนุ่ม ดูนี่นะคะผมเสียแห้งหยาบจนกลีบเป็นรอย แต่ข้างโดฟแตกต่าง ครั้งเดียวผมดีขึ้นขนาดเนี้ย ทำได้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ค่ะ
Dove Intense Repair